ร้านชาบูหม่าล่า number one ในใจ วันนี้มีโอกาสได้แวะมาทานอาม่งหม่าล่า ที่เขาว่ากันว่าน้ำซุปอร่อยมากหม่าล่า lover อย่างเราก็ต้องไม่พลาดสิคะ น้ำซุปเขามีหลายแบบที่เราเลือกในวันนี้จะเป็นหม่าล่าขาวไก่คอลลาเจนแล้วก็ซุปดำในส่วนของน้ำจิ้มนั้น
แต่ ซุป
แนะนำให้ตามสูตรของทางร้านเลยเพราะมันอร่อยมาก
เพราะ
ที่นี่เขาจะให้สั่งอาหารจาก
ที่
QR code อยากกินอะไรก็จิ้มเองได้เลย
อยาก
portion ของแต่ละอย่างจะไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรก็สั่งไปเลยจ้ะไม่ต้องยั้งอย่างแรกที่เราประทับใจมาก ก็คือน้ำซุปขาว ขอยกให้เป็น number one อร่อยมาก เติมไปไม่รู้กี่รอบ ต่อมาคือเนื้อตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็น ribeye สั่งมาแบบไม่คาดหวังอะไรเลยพอเอาไปกินกับซุปหม่าล่า
แต่
เด็ดดวงมากอร่อยจนน้ำตาคลอแกเข้าใจปะส่วนอันนี้เนื้อน่องลาย
อร่อย
ดีงามไม่แพ้กัน แนะนำว่าให้ลวกแป๊บเดียวนะ เนื้อกรอบมากไม่เหนียวเลย ถ้าใครไม่กินเนื้อหมูเขาก็คุณภาพดีนุ่มมาก
หมู นุ่ม
อยากจะให้คะแนนร้านนี้สัก100คะแนนหม่าล่าก็ถึงเครื่องอื่นๆก็อร่อยมาก
มาก ซุป ซุป
น้ำจิ้มก็เด็ด วัตถุดิบก็ดี โอ้ยอยากกินอีกอ่ะ ใครจะไปแนะนำให้โทรจองโต๊ะก่อนนะ